ทีมงานรับซื้อไม้ยูคาลิปตัสนะครับฟากเสียวยูคาลิปตัสนะครับ รับซื้อไม้ยูคาให้ราคาสูง ฟังเอาเด้อลุงป้าผู้มีไม้ยูคาอยู่แจ้หน้าข้างไห้ เบาฝากเสียวน้ำใสมีทีมงานรับซื้อไม้ราคาให้บักอย่างสูง จังมันสมมาดมุ่งยูคาพอขั้นพ่อขาย โทรเข้าหาลูกไส้ สิแว่ไปถึงบ้าน ไปถึงเฮือนสั้นเจ้า เอาเป็นเถี่ยวหรือเหมา เอาเลยเจ้าจังแม่นง่าย ขั้นไปหูผู้สิขาย โทรเข้ามาบอกเว้า บ่มีเจ้าว่าสิเสีย บ่าวฝากเสียวสิเอาให้ฮอดเบี้ย แถมทันไปเลยตา โทรเข้ามาโลดเด้อครับ รับประกันบ่มีเบี้ยว บ่าวฝากเสียวมีเบี้ยกล้ายูคาเตรียมให้ทาน แถมสิส่งฮอดบ้านขั้นโทรบอกหม่องเพิ่นขาย รับประกันโลดอ้ายบ่าวฝากเสียวน้ำใส ให้ราคาสูงกว่าหมู่ขั้นแม่นไผอยากฮู้โทรมาโลดเจ้าอย่ารอ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า สอง สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง เด้ออีพอรับรองบ่มีผิด ขอบพระคุณม่วนมิตรผู้ที่เคยขายไม้บ่าวฝากเสียวรับรองได้จัดไปถือใจทาน ผมสิเป็นผู้ตัด ท่านนับเงินอยู่บ้านสำบายท่านบ่เมื่อยแห้งสำบายท่านบ่เมื่อยแห้งแท้แล้วแท้แล้ว ต้องการอยากขายไม้ยูคาอย่าลืมโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า สอง สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง เด้อพี่น้องเด้อ